สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Chief Daddy ทู Going for Broke คุณป๋าลาโลกภาคสองถังแตกกันทั่วหน้า พอสามีตายเหล่าเมียเมียก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจนถังแตกกันรัวๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะหลังจากที่นายพ่อตายและจัดแจงมรดกให้บรรดาลูกเมียเรียบร้อยแล้วนั้น สาวโพกผมคนนี้ก็โผล่มา เธอชื่อไลลา เป็นลูกสาวคนที่สามของนายพ่อ เธอเข้ามาซื้อกิจการเพื่อสานต่อธุรกิจนี้เอง ก็ตามพินัยกรรมนายพ่อน่ะเปิดขายหุ้นบริษัทที่ใครจะซื้อก็ได้ เจล่าเลยเหมาหมด เพื่อไม่ให้แก๊งลูกๆเมียเมียของนายพ่อผลาญเงินไปมากกว่านี้ ตั้งแต่นี้ต่อไปเธอคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดทำเอาแก๊งอาเจทั้งหลายน่ะปวดหัว แม้แต่ทนายประจำตระกูลก็ช่วยไม่ได้ทุกคนจึงกลับมาช่วยกันคิดหาทางออก แต่นอกจากจะแข่งกันแหกปากจนจับประเด็นไม่ได้แล้ว ไอพีเฟมี่ยังเสนอแผนจับตัวเจ๊ไลลา หรือไม่ก็วางยาพิษซะ แต่ในจินตนาการมึงจะแดกยาพิษเองเพื่อ ยังไม่มีแผนไหนได้เรื่อง ทุกคนจึงแยกย้ายกลับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชีวิตของแต่ละคนกันนะคะ อย่างเจนิเก้หลังจากตัดสินใจร่วมธุรกิจร้านเสื้อผ้ากับสองพี่น้องลูกสาวคนโตของนายพ่อไปนั้น ก็เริ่มไม่รู้จักคำว่าเงินอีกเลย เพราะตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยขาดทุนยับ ลูกค้ายังไม่มีสักคน แถมมีสองคนนี่ก็เถียงเก่ง ยิ่งถ้ามีลูกค้าเข้ามาผิดจังหวะละโดนมันด่าเปิง กูไม่ซองไม่เซอมาแล้วด้านคุณนายเคเมียใหญ่ของบ้านก็กำลังกลุ้มใจที่ไม่มีเหล้าดีๆไว้เลี้ยงแขกในวันเกิดเลย เธอจึงให้งบคนขับกับแม่บ้านไปเตรียมงาน เอาให้อลังการสมฐานะ ถึงความเป็นจริงเงินจะตึงมือแล้วก็ตาม และคนใช้ทั้งสองก็มาหาออแกนไนเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือมันขยับขยายธุรกิจ เชื่อใจได้เลยครับ ดูสิธุรกิจเราใหญ่โตคุณนายจะมีเหล้าที่ดีที่สุดในงานแน่นอน แต่บอยเสิร์ฟแชมเปญในแก้วบาลันดีเนี่ยนะ นายหญิงพยายามสร้างภาพลักษณ์วันเกิดให้ออกมาดูดีมีระดับ แต่พอปาร์ตี้จบก็นั่งเศร้า ตั้งแต่สามีจากไปชีวิตเธอก็แย่ลงทุกวัน อีพีผัวนี่มันกระแสเก่งส่วนลูกชายหัวแก้วหัวแหวนก็มาอัดซิงเกิลใหม่ แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเลยโดนไล่ออก พี่เฟมี่พยายามสู้ชีวิตด้วยการไปแรปซิงเกิลใหม่ให้บริษัทต่างๆฟัง แต่ชีวิตดันสู้กลับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็โดนไล่หมด จนมาที่สุดท้ายบริษัทบีครอฟของนายพ่อ ที่ตอนนี้เจไลล่ารับตำแหน่งเป็น ซี อี โอ อยู่ พี่เฟมี่เสนอไอเดียให้เจล่าเปิดแผนกบันเทิง บริษัทเราจะได้ดูมีอะไรและทันสมัยอะฉันชอบไอเดียเธอนะ เจล่าบอกชอบ แต่ดันส่งพี่เฟมี่ไปทำงานเอกสารแม่งแกล้งกันชัดๆในด้านลูกชายคนโตของนายพ่อปีแดมมี่ ตอนนี้เป็นนักฟุตบอลชื่อดังอยู่ที่ลอนดอน ขณะที่นั่งกินข้าวกับผู้จัดการส่วนตัว จู่ๆก็มีดาราสาวท่านหนึ่งเดินมาแนะนำตัว เธอรู้จักกับผู้จัดการ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ พอดีมีประชุมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมไร ผู้จัดการจงใจให้พี่เดมี่กับเจฟูอยู่ด้วยกันตามลำพัง ถึงจะงง แต่พี่เดมี่ก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษอยู่พูดคุยกับสาวทั้งคู่นั่งเมากันยาวๆ ก่อนที่พี่เดมี่จะขอตัวกลับ และจู่ๆเจฟูก็ดึงพี่เดมี่เข้าไปจูบ แต่พี่เดมี่ไม่เล่นด้วย เพราะมีแฟนแล้ว ตัดกลับมาที่ไนจีเรีย พี่แฟมี่ก็ปิ๊งแผนเด็ดจัดการเจ๊ไลลาโดยการไปจ้างให้ดีเจคลื่นวิทยุเล่าข่าวใส่ไข่เอาให้เต็มที่เลยเอาให้เธอเหมือน
เหมือนเด็กโง่ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้านางเข้ามาทำลายมรดกตกทอดของสามีฉันนางเป็นลูกซาตาน
อีแม่ใส่อารมณ์ซะดีเจกูเริ่มกลัวส่วนสองสีพี่น้องเจ๊ผอมก็มาดักรอทนายส่วนตัวของเจ๊ไลลาเพราะปิ๊งตั้งแต่แรกเห็นเธอแอบทำเป็นจำไม่ได้ก่อนจะชวนคุยกันไปมาและลงเอยด้วยการเดทเจ๊ผอมแอบถามเรื่องเจ๊ไลลาซึ่งนอกจากพี่ทนายจะไม่ตอบแล้วยังถามถึงเจ๊อ้วนพี่สาวอีกต่างหากไอที่นัดมาเนี่ยก็เพราะพี่ทนายอยากได้เบอร์พี่สาวเขาปิ๊งเจ๊อ้วนตั้งแต่แรกเห็นทำเอาเจ๊ผอมกูเงิบมันกลับมาวีนแตกใส่พี่สาวอีพีก็งงด้านพี่แดมมี่ก็บินกลับมาแข่งฟุตบอลเพื่อการกุศลที่ไนจีเรียพี่แกยังคงคบหากับเจ๊อดอราแต่ดูเหมือนเหล่าแฟนคลับกับผู้ใหญ่จะไม่ปลื้มที่นักเตะหนุ่มหล่อชื่อดังคบกับลูกสาวแม่บ้านยากจนเออคุณกลับมาแต่งงานกับแฟนคนไนจีเรียเหรอครับแล้วเรื่องที่คุณเดทกับนีน่าศิลปินชื่อดังล่ะคะกำลังดังในโลกออนไลน์เลยเล่าเรื่องจูบให้ฟังหน่อยค่ะผมเข้าใจว่าผู้หญิงที่ทำให้คุณอบอุ่นตอนกลางคืนคือลูกสาวคนใช้เธอคือคนที่คุณจะแต่งงานด้วยเหรอครับนักข่าวผลัดกันรัวคำถามแต่พี่แดมมี่ไม่ตอบคำถามส่วนตัวซึ่งก็ทำให้เจอดอราที่มารอรับงอนตุ๊บป่องกลับถึงบ้านก็ไม่ยอมคุยด้วยส่วนเจ้าเฟมี่จู่ๆก็โกรธพี่ชายเหมือนกันที่ไม่รู้ว่าน้องออกเพลงใหม่แล้วพี่แดมบอกนานๆกลับทีไงมีแต่คนงอนกูฟ้าตกดึกพี่เฟมี่ก็พาแฟนสาวมาเที่ยวผับแต่เข้าไม่ได้เพราะไม่ได้จองไว้แม่งเลยยืนเถียงกับพนักงานจนเจซีซีไอศครีมเดินมาเห็นเขาเป็นแขกฉันให้เข้ามาได้เจใช้เส้นสายช่วยน้องชายเพราะเธอสนิทกับพนักงานที่นี่แถมยังรู้จักแรปเปอร์ชื่อดังที่พี่เฟมี่คลั่งไคล้เจซีซีพาพี่เฟมี่มาแนะนำตัวพี่มี่กูก็โมยาวก่อนจะถามนู่นนี่จนได้รู้ว่าแรปเปอร์คนนี้ดังได้เพราะได้นักลงทุนในดูไบเห็นแววของพี่แกพี่เดมี่ที่ได้ฟังนะก็หูผึ่งใช่ฮะและเช้าวันต่อมาก็เกิดเรื่องงามไส้เมื่อดีเจคลื่นวิทยุที่จ้างให้แชร์เจ๊ไลล่าวันนั้นกลับพูดแชร์ครอบครัวบีครอฟซะเองข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะใน YouTube ที่มียอดวิวสูงถึงสองล้านซึ่งสาวที่แชร์ก็คือลูกของเจนิก้านั่นเองฮะทำเอานายหญิงปวดกระบาลไปกันใหญ่ ตัดมาที่เจอ้วนหลังจากทะเลาะกับน้องสาวจู่ๆพี่ทนายก็โทรนัดเจอแม่งเตรียมดินเนอร์สุดโรแมนติกเอาไว้แต่พอเจอ้วนรู้ว่าพี่ทนายหลอกใช้น้องสาวเพื่อขอเบอร์เธอเท่านั้นแหละอีเจก็วีนแตกด่าซะจนพี่ทนายรู้สึกผิดเลยมาขอเดทกับเจ๊พร้อมใหม่อีกครั้งอาเจแล้วก็ยิ้มหน้าบานก่อนจะจิกเสื้อผ้าในร้านไปใส่เพราะแบบนี้ไงถึงไม่มีเงินพวกเธอสองคนชอบเอาเสื้อผ้าแพงที่สุดของร้านไปใส่ทุกทีเจนิกาบนสองพี่น้องแต่มันฟังที่ไหน ด้านพี่เดมี่ขณะที่แข่งฟุตบอลก็เกิดล้มจนบาดเจ็บทำให้ต้องพักการแข่ง พี่แกจึงใช้โอกาสนี้ง้อแฟนและพาเธอมาเตรียมงานแต่งกับ organize สองผัวเมียเจ้าประจำแม่ยายเขาแหละแต่ยังไม่ทันจะได้ตกลงอะไรเจอดอร่าก็ขอถอนหมั้นพี่เดมี่เพราะเห็นคลิปวิดีโอที่พี่แกจูบกับสาวในร้านอาหารเธอทิ้งแหวนแล้วเดินจากไปสองผัวเมีย organize ก็ตาวาวสิฮะ
ได้ได้ได้มันเช่นไรอะไรก็ได้ยักมัน
วายระหว่างที่พี่ชายมีปัญหาเรื่องความรักไอ้น้องชายก็กำลังจะไปสร้างอนาคตที่ดูไบ เจ ซี ซี เนี่ยตัดสินใจใช้เงินเก็บพาพี่เฟมี่ไปหานักลงทุนกันที่ดูไบเพราะเธอเห็นแววว่าอาจจะรุ่งโดยตกลงกันว่าเธอจะเป็นผู้จัดการของพี่เดมี่แต่งานนี้งบพอไปได้แค่สองคนเท่านั้นแฟนพี่มีเลยงอนเมื่อมาถึงสนามบินดูไบสองพี่น้องก็เจอกับคนขับรถแท็กซี่ชาวไนจีเรียแม่งโยกโชว์ให้รู้ว่าคนบ้านเดียวกันจากนั้นก็ชวนขึ้นรถแต่เดี๋ยวแท็กซี่มึงมาเป็นลิมูซีนเลยเลยไม่ต้องห่วงนะครับข้างในกว้างขวางนั่งตามสบายเลยและสองพี่น้องก็ใช้ชีวิตอยู่ในดูไบด้วยความเริงรื่นโดยเฉพาะไอพี่เฟมี่สั่งอาหารสั่งไวน์มากินเพลินชนะเมิงทั้งคู่พากันออกไปตามหานักลงทุนแต่ยังไม่ทันจะถึงไหนไอพี่โอมาคนขับแท็กซี่ดันทะเลาะกับแฟนสุดท้ายเลยไม่ได้ไป และพอพี่มีเจซี่กลับมาถึงโรงแรมก็เจอพนักงานถือใบเสร็จมารอทวงหนี้ค่าเสียหายที่พี่เฟมี่กับเจซีซีก่อเอาไว้ตอนเมาซึ่งก็เล่นกระเป๋าแฟบมาได้ไม่กี่วันสองพี่น้องก็ไม่มีเงินอยู่ต่อแล้วจึงเรียกให้พี่โอมาไปส่งที่สนามบินแต่พี่โอมาไม่อยากให้กลับเลยพามาดูสถานที่จัดคอนเสิร์ตสุดเดินที่ต้องเห็นและร้องกรี๊ดพี่เฟมี่จินตนาการว่าตัวเองได้แรปบนเวทีก่อนจะตัดสินใจอยู่ต่อและพี่โอมาก็พาสองพี่น้องไปพักอยู่กับพี่แกชั่วคราวที่นี่มีเพื่อนชาวไนจีเรียกับแอฟริกาของพี่แกอยู่ด้วยพวกเขาเป็นกันเองและอบอุ่นตัดกลับมาที่ไนจีเรียพี่เดมีก็ง้อแฟนสาวสำเร็จแต่สุขภาพของพี่แกย่ำแย่หมอเตือนว่าอาจจะกลับไปเตะฟุตบอลไม่ได้อีกพี่เดมีเลยโทรบอกผู้จัดการอาเจก็วีนแตกด้านสองสีพี่น้องจู่ๆก็ขายร้านให้กับนักลงทุนโดยไม่บอกเจนิก้าเพราะเงินไม่พอใช้ซึ่งคนที่ซื้อก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจไลล่าเจ้าเก่านายหญิงที่รู้เรื่องนั่นก็ปีดเรียกประชุมคณะแต่เริ่มจะไม่มีใครสนใจเธอแล้วเพราะขณะที่นั่งจนๆกลด่ากันเองอยู่แบบนี้เจไลล่าก็กำลังกว้านซื้ออสังหารวยเอารวยเอาพวกเธอเลยไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างอื่นที่ว่าก็คือเจอ้วนแอบมาเดทกับพี่ทนายอยู่ๆก็แย่งแฟนน้องซะงั้นกูงงพอน้องมาเห็นก็ตีกันสิฮะมาที่ฝั่งของพี่เฟมี่ก็ตัดสินใจโทรขอความช่วยเหลือจากพี่ชายเพราะไม่มีเงินหลายวันต่อมาพี่แดมมี่ก็พาเจอดอรากับแฟนพี่เฟมี่มาที่ดูไบทันที พี่แกพาน้องๆย้ายมาอยู่ในบ้านพักสุดหรูก่อนจะบอกความจริงเรื่องแรปเปอร์ชื่อดังคนนั้นว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นฉันสืบรู้มาว่าเงินที่เขาหาได้ไม่ได้มาจากผลงานเพลงที่นี่ไม่มีนักลงทุนแฟมี่เดี๋ยวเป็นไปได้ไงก็โอมาบอกว่ารู้จักนักลงทุนคนนั้นเขาถึงอยากให้ฉันอยู่ต่อเขาดูเป็นคนดีนะแต่ฉันว่าเขาโกหกชิตพอได้ฟังพี่เฟมี่ก็เดินมาบอกเจซีซีไอศครีมแล้วก็ด่าพี่โอยับพี่โอเลยสารภาพผิดและยอมรับว่าโกหกพี่แกขอโอกาสแก้ตัวโดยการเสนอให้พี่มี่ลองไปแรปออดิชั่นที่ผับชื่อดังแห่งหนึ่งซึ่งไอตอนแรกพี่เฟมี่ก็ไม่ยอมพี่เดมี่เลยพาน้องมาคุยกันตามลำพังพี่เฟมี่ก็เล่าสิ่งที่คิดให้ฟังฉันมองไว้ว่าฉันจะตั้งแผนกบันเทิงที่บริษัทบีคลอฟแต่ไม่รู้ไลล่าจะคิดยังไงเธอไม่ชอบไอเดียที่ฉันเสนอด้วยซ้ำอยากทำแบบนั้นหรอใช่ฉันวางแผนไว้หมดทุกอย่างแล้วโอเคตอนนี้เขาฉันก็เริ่มแย่หลังจากนี้คงไม่ได้แข่งแล้วฉันอาจจะไปทำงานด้านการจัดการกีฬาจัดการกีฬาเหรอถ้าบันเทิงรวมกับกีฬาล่ะน่าสนใจดีนะฉันกับนายน่ะเหรอใช่ที่บีคลอฟแต่ไม่รู้จะโน้มน้าวไลล่ายังไงอะดิฉันจัดการเองปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันฉันจะทำให้ฝันนายเป็นจริงไงน้องชายได้ฉันเชื่อในตัวพี่ชายฉันจัดการเรื่องน้องชายเสร็จตกดึกพี่เดมี่ก็พาเจดอร่ามาเดินเล่นในเมืองก่อนจะขอเธอแต่งงานอีกครั้งโดยแหวนเพชรวงเดิมเจดอร่าก็ say yes ตัดมาที่สองสีพี่น้องหลังจากที่วีนแตกไปจู่ๆก็มาหาพี่ทนายแพ็คคู่เพราะพี่ทนายเคยบอกไว้ว่าสามารถมีเมียได้สองคนอาเจก็จัดไปแต่มีข้อแม้ว่าพวกเธอต้องได้บ้านคนละหลังปอเช่คนละคันในพี่ทนายก็ตกลงในด้านพี่แดมมี่ก็รวบรวมความกล้าโทรหาเจ๊ไลลาพี่แกพูดความในใจและขอให้เธอสร้างอนาคตเพื่อช่วยครอบครัวด้วยกันสานต่อสิ่งที่นายพ่อวางไว้เจล่าก็ดูจะรับฟังฮะแล้วก็ถึงวันที่พี่เฟมี่ขึ้นออดิชั่นในผับกับซิงเกิลแรก Money Big Famcy เพลงของพี่แกสะกดคนดูอยู่หมัดแฟนสาวกับพี่โอมาก็ขึ้นมาช่วยแจมด้วยจนเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็เสนอไอเดียให้พี่เฟมี่ถ่ายมิวสิกวิดีโอโดยมีพี่โอมาพาไปหาสถานที่ในดูไบส่วนนักแสดงใน เอ็ม วี ก็ใช้ญาติพี่น้องที่มีเนี่ยแหละยอดวิว Money Big Famcy พุ่งสูงขึ้นยังฉุดไม่อยู่ใครๆก็ต่างรู้จักแฟมซีการมาดูไบครั้งนี้ไม่เสียเปล่านอกจากพี่เฟมี่จะดังเพราะที่นี่แล้ว เจ ซี ซี ไอศครีมยังได้โพวิกด้วยและในที่สุดพี่แดมมี่กับเจ๊ดอร่าก็แต่งงานกันพี่แกประกาศให้โลกรู้ว่าลูกสาวชายคนนี้คือคนที่พี่แกรักที่สุดที่สำคัญครอบครัวบีครอฟก็จะรวมเป็นหนึ่งเจไลล่ายอมมาร่วมงานแต่งด้วยเธอบอกกับทุกคนในครอบครัวว่าจะเปิดแผนกบันเทิงและแผนกกีฬาโดยมีพี่เฟมี่และพี่แดมมี่เป็นผู้จัดการทำเอานายหญิงยิ้มหน้าบานแล้วหนังก็จบลงที่พี่เฟมี่แรปเพลง Money Big Famcy ให้ทุกคนในครอบครัวได้โยกกัน ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง Chief Daddy ทู Going for Broke คุณป๋าลาโลกภาคสองถังแตกกันทั่วหน้า ภาคนี้ก็มีความฮาอยู่บ้าง แต่โดยรวมเราว่าภาคหนึ่งสนุกกว่า ใครสนใจนะก็ลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ